เฮ้ย เอ้า เจ้าสิไปไสยาย
ไปตลาด
ฮะ ตลาดหยัง คืออิหยังอันนี้ ตะกร้าหยัง
ตะกร้านี้ ฮะ ตะกร้าแป้ง
ตะกร้าแป้ง โอ้ เจ้าซื้อมาแต่ไสล่ะ ฮะ
ปู่เฮ็ดให้
นี่นะ เพิ่นขายบ่ เพิ่นขายใบจักบาท
แล้วแต่ขนาด
โอ้ ตัวนี้จักบาทเจ้าซื้อมา
ฟรี
ตัวนี้ฟรีเหรอ แต่เพิ่นขายใบจักบาทนี่
ใหญ่กว่านี้ 250
หาใหญ่อะนะ
แต่นี่เฮ็ดพิเศษ
โอ้ ใส่เครื่องไอ้นี่ได้เลย เครื่องสำอางได้นี่
เฮ็ดพิเศษ
แม่นบ่
ใส่แก้วก็ได้ตัวนี้
โอ้
ใส่เครื่องดื่มก็ได้
ใส่แก้วก็ได้ เอาคือดีแท้วะ
นี่ใส่นี่ก็ได้ ใส่มันเต็ม
เออ มันเต็ม งามอยู่เด้เนาะ
คนหรือตะกร้า
คน <laughs> อันที่แรกว่าสิว่าตะกร้านั่นล่ะ เจ้าไอ้เบรกเจ้าบ่ทัน ไปลองย่างคือนางแบบมาดู ย่างมาเป็นแบบนางแบบอะนะ โอ้โห เออ ไผอยากได้ ไผอยากได้นี่ ติดต่อจั่งใดนี่ แอดไลน์เลยบ่
อยากได้คนบ่
บ่ อยากได้ตะกร้า
แอดไลน์เลย
โอ้ ใส่ ไว้ใส่ไอ้ครีมบ่
ใส่หยังก็ได้เบิด
มาเบิ่ง ขอเบิ่งอีกนี่ งามบ่
โอ้โห
โอ้ งามแท้ ตะกร้าแม่เฮ็ดได้งามแฮง ใบละ 250 มั้งนี่ซื้อนี่ เป็นแฟชั่นเลยเลยได้นี่เนาะ โอเคครับเนาะ บ๊ายบาย เจ้าสิไปไส
ไปเล่นสงกรานต์
สงกรานต์อีหยัง
ไปเบิ่งอันนั้นก่อน
โอ้ นั่ง
เบิ่งวัดลาวก่อน เขาเล่นบ่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 12
11
เออ 11 มื้ออื่น 12 เนาะ หยังก็ตะกร้า ไอ้นางแบบตะกร้าขันหมาก <laughs> ตะกร้าหมาก ตะกร้าหมากผู้เฒ่า
ไป
ไปเลยบ่
ไปเลย ฮ้อนแล้วนี่ เหงื่อแตกพร้อมปะทะแล้ว
ไป